รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระเครื่อง คือสัญลักษณ์ตัวแทนของเกจิอาจารย์ซึ่งละสังขารไปแล้ว ทุกวันนี้ถูกกำหนดมูลค่าอย่างไร้กฎเกณฑ์แห่งพระพุทธศาสนา รายการมรดกพระเครื่องณสยาม จุดกำเนิดเริ่มต้นของการศึกษาและสะสมอย่างถูกต้อง ผมอาจารย์ทองไพเย็นนำเสนอด้วยจิตคารวะ
สวัสดีครับผมอาจารย์เอกมหามงคล รายการพระเครื่อง มรดก ณ สยามนะครับวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของ ผ้ายันฟ้าประทานพรแหมได้ยินคำว่าฟ้าประทานพรมันชุ่มชื่นหัวใจจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของ ผ้ายันซึ่งสร้างโดยนะครับอาแปะนะครับโงกิมโคยหรือนะครับเซียนแปะโรงสีที่เรารู้จักกันนะครับทำไมชื่อว่าผ้ายันฟ้าประทานพร มันก็มีเหตุนะครับมีเหตุเนื่องจากว่า คือคนเราเนี่ยชอบขอพร นะครับแล้วก็เป็นคนค้าขายซะส่วนมากวัฒนธรรมจีนเรื่องการทำผ้ายันกระดาษยันเนี่ยมีมานาน นะครับในส่วนของผ้ายันฟ้าประทานพรเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นนะครับประเภทกาเดียวนี่คือกาใหญ่นะครับด้านข้างผมเนี่ยกาใหญ่นะครับกาเดียวกาใหญ่นะครับแล้วก็ประเภทนะครับผม10 กา10 กาคือที่มีจำนวนนะครับผมเหมือนพีระมิดเนี่ยนะครับเป็นผ้ายัน10 กาซึ่งประเภท10 กาเนี่ยเขาเรียกว่าหายากแทบพลิกแผ่นดินเลย แต่ในอดีตในสมัยก่อนใครที่ไปร่วมกิจกรรมบุญกับอาแปะท่านจะมอบให้ นะครับซึ่งเพื่อนผมจริงๆอ่ะผมได้ข้อมูลตรงนี้จากเพื่อนผมซึ่งเป็นคนรุ่นเดียวกันเนี่ยเคยไปพบ อาแปะตอนสมัยเด็กๆนะครับเคยไปเล่นก็ยังบอกว่าไปบ้านอาแปะนี่เห็นมีเขาอยู่ริมน้ำตรงปทุมธานีเขาจะเห็นปลาตีนนะครับ เล่นเขาคือเขาไปเขาไม่ได้สนใจผ้ายันหรือไม่ได้สนใจเรื่องการทำบุญน่ะแต่ว่าไปเล่นตรงบ้านอาแปะแล้วก็จะ เห็นปลาตีนนะครับทีนี้มันก็มีคำโบราณที่อาแปะเคยกล่าวไว้นะครับผม อาแปะเขาเคยพูดว่ายี่จับนี้เหลา ซิงโหลอู่ตั๋วจัว นั่นหมายความว่า20 ปีให้หลังเนี่ยมันจะมีงูใหญ่ บนถนนจะมีงูใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็เห็นแล้วว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับผม ซีจับนี้เหลานางนาง ชัวอัวไก่ฮู นั่นหมายความว่า40 ปีให้หลังมาเนี่ยคนก็จะหาผ้ายันของท่านเนี่ยทุกวันนี้ผ้ายันที่เห็นตรงหน้าเนี่ยนะครับ มูลค่าเป็นแสนนะฮะผืนหนึ่งบางผืนเป็นแสนนะฮะ โดยเฉพาะ10 กานี่เป็นแสนไม่ถูกนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนหมดนะครับผม แล้วก็นะครับ จับนี่เหลาจับหอสื่อเพ่งอังตัวถังจอมอสื่อบ่อฉุงมิไกนั่นหมายความว่า10 ปีต่อจากนี้เนี่ยคนทำดีจะเจริญรุ่งเรืองคนทำไม่ดีชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลยนี่คือคำกล่าวของอาแปะตอนที่ท่านยังอยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นจริงหมดแล้วก็คือบนถนนจะมีงูใหญ่นะก็คือรถไฟฟ้านั่นแหละซึ่งปกติไม่มีคือแกชี้ให้ลูกศิษย์ดูว่าเนี่ยนะ น่าจะเหตุการณ์ตรงแถวถนนสาทรนะฮะมีบ้านลูกศิษย์สมัยก่อนใครจะเปิดกิจการจะให้อาแปะไปทำพิธีให้ก็แกก็จะให้พยันมอบพยันแล้วก็ติด นะครับโดยเฉพาะ ถ้าผมเคยไปในบริษัทใหญ่ๆหลายๆบริษัทซึ่งดังระดับประเทศเนี่ยนะ มีผ้ายัน ฟ้าประทานพรนี้ทั้งสิ้น ความหมายของผ้ายันฟ้าประทานพรก็คือมันจะมียันเป็นอักขระอยู่4ตัวด้านบนนะครับด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้ก็มีอักขระสีเขียวๆ4ตัวด้านบนเนี่ยความหมายในยันเนี่ยเรามาดูโดยรวมๆซะก่อนอักขระ4ตัวนั้นเราอ่านว่าเทียนกัวสือฮก นี่แหละครับที่แปลว่าฟ้าประทานพรนะครับเทียนกัวสือฮกนะครับผมส่วนเส้นสายที่เป็นเส้นยาวลงมานะครับเส้นที่เป็นเส้นยาวลงมานั่นน่ะ มี3เส้นนั่นหมายถึง3ภพและเครื่องหมายถูกนั่นคือเปิดทั้ง3ภพ3ภูมินะครับให้เราเนี่ย มีความคล่องตัวนะครับผมส่วนด้านที่เป็นวนๆนะครับ5อันนั่นแทนธาตุทั้ง5จีนก็จะมีธาตุ5ธาตุส่วนกากบาทดอกจัน2ข้างนั้นน่ะ นั่นคือ ความมืดและความสว่างคือพระอาทิตย์และพระจันทร์นะโดยความหมายนะครับไอ้ตรงกลางที่เห็นเป็นวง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 นั้นถ้าเราไปนับกันดูดีๆมันมี12มันมี12ห่วง นะครับฉะนั้นเนี่ยคนเราก็เกิดใน7วัน นะครับ12เดือน12ราศีนะครับผม12นักกษัตริย์เนี่ยนะครับผมอยู่แค่นี้นะครับผม คำนะครับที่เขาใช้บูชาผ้ายันชนิดนี้ก็คือนะครับผม คำบูชาจะท่องคำว่าเทียนกัวสือฮก โง่ลีนะครับบางคนก็ไปท่องโง่ลีเคยได้ยินนะบางคนท่องเทียนกัวสือฮกโง่ลีไอเราลูกจีนอยู่แล้วผมนี่ลูกคนจีนก็จะได้ยินคำว่าลีนี่มันแปลว่าระยะทางโง่ลีก็แปลว่า5ลี้แล้วจะไปทำไม5ลี้ จริงๆมันไม่ได้มีความหมายอะไรแต่ในความเป็นจริงอ่ะคำว่าโง่ลีในภาษาจีนโง่ลีโง่ลี่เนี่ยในภาษาจีนแปลว่าประโยชน์5อย่าง นั่นหมายความว่า สารพัดประโยชน์ฉะนั้นเนี่ยฟ้าประทานพรประโยชน์5อย่างเอาแปลกำกวมก่อนนะ ฟ้าประทานพรประโยชน์5อย่างก็คือหมายความว่าฟ้าประทานพรเนี่ยสารพัดประโยชน์นึกอยากได้นึกอะไรก็ปรารถนาก็ทำเอาคือพูดง่ายๆเมื่อได้พรจากฟ้าแล้วคุณอยากคิดทำสิ่งใดสมความปรารถนาให้ตั้งใจทำคนที่นับถือแปะโรงสีเนี่ยจากคนที่แบบฐานะธรรมดาปานกลางรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหลายคน นะครับหลายคนหลายท่านนะครับแล้วคนในยุคก่อนเนี่ยที่เป็น เจ้าสัวหรือคนรวยๆเนี่ย มาพบกับอาแปะ ปรึกษาเรื่องการค้าเยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นก็มีคุณพ่อของเพื่อนผมด้วยซึ่งก็ได้พบกับอาแปะโรงสีแล้วก็ได้วัตถุมงคลเนี่ยเป็นมีทั้งล็อกเก็ตนะครับผมมีผ้ายันเล็กขนาดเล็กติดตัวมีนะครับผมกาใหญ่10กานะครับแต่ผ้ายันนะครับที่สำคัญที่หายากคือชนิดแบบจีวรนะเนี่ยถ้าผืนเนี้ยเป็นสีของจีวรแล้วก็ผืนเนี้ยสองผืนเนี่ยนะฮะจะเป็นจีวรนะครับ จะเป็นจีวรทำจากจีวรพระจะสังเกตเห็นมีตาประทับตรงกลางเท่าที่ผมพบ ผ้าจีวรนะครับจะมีตาประทับแม้กระทั่ง10กาหรือว่ากาเดียวก็จะมีตาประทับจีวรเนี่ยจะประกอบไปด้วย ผ้าจีวรของนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอาแปะโรงสีเนี่ยนะครับกับหลวงปู่โต๊ะท่านไปมาหาสู่กัน นะครับส่วนจีวรนะครับของเกจิอื่นเนี่ยอาจจะมีของหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดท่าเสา นะครับซึ่งเป็นหลานหลวงปู่บุญนะครับ และนะครับผมในคราวหนึ่งนะครับเรื่องราวในคณะรัศมีพรหม ได้นำผ้ายันประเภท10กาใหญ่เนี่ยที่มีกาเยอะเนี่ยไปให้ ครูบาขันแก้วครูบาทางเหนือเขาจะชอบเอาฝ่าเท้าอ่ะเหยียบผ้ายันเขาเรียกฝ่าตะนะครับทีนี้เนี่ย พอท่านเห็นผ้ายันแล้วท่านบอกเหยียบไม่ได้เทวดา มีเทวดาสถิตอยู่ท่านก็เลยใช้ฝ่ามือประทับแทนนะครับฉะนั้นอาจจะเห็นผ้ายัน10กาในสายของ หมอสมสุขคงอุไรเนี่ยจะประทับด้วยรอยมือนะครับผมผ้ายันชนิดนี้ผมเคยเห็นตั้งแต่มี1กา3กานะครับผม แล้วก็10กาแล้วยังมีใหญ่ที่สุดคือ18กาคือ18อรหันต์เลยซึ่งหาดูได้ยากผ้าผืนนั้นผมได้เห็นครั้งเดียวในชีวิตใหญ่ขนาดเราเอากีตาร์อันนึงมาวางเทียบเนี่ยเขาสูงเท่ากีตาร์เลย ฉะนั้นเนี่ยผ้ายันชนิดนี้เนี่ยมีการบูชาเรียบง่ายครับ ก็คือท่านให้เอาธูปนะครับผมมันก็จะมีที่ปักธูปนะแล้วก็มาด้านหน้าแล้วพวงมาลัยพลาสติกนะครับเวลาจะบูชานะครับวันแรกก็เนี่ยคำบูชาก็คือเทียนกัวสือฮกโงลีเนี่ยนะครับท่อง5ครั้งส้ม5ผลนะครับพวงมาลัยพลาสติกและธูป5ดอกเวลาจะบูชาหักโคนธูปครับไม่จุดนะครับแล้วก็ปักเข้าไปในที่ไอ้ถ้ามันเป็นซองธูปเป็นเหล็กนะครับผมที่เราซื้อมาติดด้านหน้า ผ้ายันเนี่ยแล้วก็ติดให้สูงธูปไม่ต้องจุดแล้วก็บูชาไปตลอดทั้งปีคืออาแปะผมเข้าใจอาแปะนะแกเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจลูกศิษย์ว่าถ้าจุดธูปจุดเทียนทั้งวันธรรมเนียมจีนโอ้โหควันพุ่งเลยอย่างแรกอย่างที่สองระวังฟืนไฟลำบากฉะนั้นเคล็ดการทำอะไรก็ช่างท่านก็เลยทำให้มันง่ายทำให้มันสะดวกกับคนค้าขายแล้วก็ปีหนึ่งจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เป็นปัญหาเท่าที่สังเกตใครที่มีผ้ายันชนิดนี้กิจการค้ารุ่งเรืองดีนะครับทำธุรกิจอะไรก็เจริญก้าวหน้านะครับก็เหมือนเนี่ยผ้ายัน10กาของแกเนี่ยเห็นไหมฮะข้างล่างจะ4ถัดไป3ถัดไป2ถัดไป1ก็คือจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเหมือนฐานของพีระมิด ซึ่งก็ไม่พบรูปแบบยันนี้นะครับในตำรายันจีนประเภทไหนคืออาจจะแบบว่าผมเข้าใจไปเองนะฮะในความเข้าใจของผมเนี่ยว่า ทุกอย่างเนี่ยมันมีรูปแบบแต่อาแปะได้เอามารวมกันเป็นรูปแบบยันของอาแปะจึงไม่มีในตำรา นะครับคือไปเปิดดูว่าบอกยันอาแปะตรงกับตำราไหนไม่ตรงนะครับฉะนั้นยันนี้เป็นยันที่ท่านนะครับผูกขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อขอพลังของฟ้านะครับคุณจึงเรียกว่ายันว่าฟ้าประทานพรคำว่าเทียนเนี่ยแปลว่าฟ้าละนะครับผมฟ้าเทียนกัวสือฮกนะครับโง่ลี่นี่คือคำบูชาผ้ายันนะครับหรือนึกถึงอาแปะแล้วผมก็เคยมีประสบการณ์ กับอาแปะโรงสีเนี่ยเคยไปบวงสรวงนะครับในงาน พิธีที่วัดสันเจ้านะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นฟ้าประทานพร นะครับอ๋อรุ่นพรเหนือฟ้ารุ่นพรเหนือฟ้านะครับผม ตอนนั้นคอนเซปต์ก็คือ10สาร10เสก10กาฟ้าประทานพรไปบวงสรวงโอ้พระที่ทรงกฎสวยมากนะครับทีนี้ก็ได้เคล็ดการบูชานะครับผมผ้ายันเนี่ย จากลูกหลานท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่อาแปะยังอยู่เนี่ย ท่านชอบกินอะไรรู้ไหมตือคาตังมันก็คือกระดูกหมูใหญ่ๆนะแล้วเราต้องมาตีให้มันแตกนะข้างในมันจะมีไข่อยู่ต้ม ให้สุกใส่เกลือนิดนึงนะครับอย่างที่สองอะไรมะนาวดองครับคือคนจีนจะชอบอย่างเงี้ยมะนาวดองนะครับผม ตือคาตังต้มนะครับหรือถ้ามีถั่วสักหน่อยก็ดีนะครับผมแล้วก็หนำเลียบอีกสักถ้วยก็ดีคนจีนชอบแค่นี้ นะครับในงานนั้นผมก็เลยเอาไปตั้ง ก็ถือว่าไหนๆเราบวงสรวงถึงอาแปะแล้วก็ไอ้ของชอบของอยากของควรที่ เจ้าภาพชอบหรือจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ชอบเรารู้ว่าชอบอะไรเราก็จะจัดการสิ่งนั้นให้ผมก็ตั้งแล้วก็มีกระดาษขอพรมันจะมีกระดาษขอพรเป็นชุดๆที่เขาเรียกว่าเงินเตี๋ยจะเป็นกระดาษสีทองพอดีวันนี้ลืมเตรียมมาลูกจีนรู้จักแหละเงินเตี๋ยเนี่ยเป็นกระดาษขอพรตรงกลางมันจะเป็นลายฉลุแล้วก็เป็นสีทองนะครับด้านล่างก็เป็นกระดาษธรรมดาสีแดงสีทอง เราจะใช้เงินเตี๋ยตัวนั้น10 ชุดเพื่อจะลองตรงที่เรา วางของที่จะไหว้อาแปะโดยเฉพาะเนี่ย ก็ในโต๊ะเนี่ยมันก็ปกติเราบวงสรวงก็จะวางผ้าขาวใช่ไหมฮะพอวางผ้าขาวมันก็ดูสวยงามแต่พอกระดาษลงไปเนี่ยถ้าจุดธูปมันต้องคอยระวังเพราะถ้าเกิดธูปหล่นใส่กระดาษเนี่ยปัญหาคือไฟมันจะไหม้โต๊ะ ซึ่งผมก็วันนั้นก็คุมโต๊ะอย่างดีดูอย่างดีเลยไม่มีไฟหล่นลงไปบน กระดาษแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าเราก็คอยดูแล้วก็คอยปักให้มันตั้งตรงแต่ปรากฏว่าเอ๊ะนานไปนานไปคือ บวงสรวงก็ผ่านไปแล้วเข้าสู่พิธีปลุกเสกผ้ายันแล้ว ผมมองมาไกลๆเห็นไอของแดดมันไหวอย่างเงี้ยวุบวับวุบวับเราก็บอกเอ๊ะของที่เรามาตั้งมันก็ไม่ร้อนแล้วนี่นาแล้วแดดมันก็ไม่น่าจะร้อนขนาดที่ของมันจะขึ้นลักษณะอากาศเหมือนมีของที่มันเดือดได้อยู่บนโต๊ะผมก็ค่อยๆเลียบและเลียบเข้าไปดู แปลกมากครับ กระดาษที่รอง ของที่บูชาแปะอยู่ ติดไฟได้ยังไงก็ไม่รู้ ติดไฟในระดับที่ว่าพร้อมจะลุกเป็นไฟละ ผมก็เลยลาแบบจีนเนี่ยก็ยกถ้วยขึ้นลาแล้วหยิบเอากระดาษทั้งหมดรวบใส่มือนะครับพอเอาวางลงที่พื้นหน้าอุโบสถเท่านั้นแหละไฟติดพึบเลยนะครับคนก็บอกว่าเอาอาจารย์เอกจุดไฟทำไมบอกไม่ได้จุดเราก็เฝ้าโต๊ะอยู่เนี่ยแล้วกระดาษนี่นะมันติดไฟอยู่นานแค่ไหนไม่รู้ เราก็ไม่ทันได้ดูเราก็คอยเฝ้าอยู่ตลอดถึงได้มองเห็นนะถึงมาเอากระดาษลงซึ่งนะครับผมมองอารมณ์นะแสดงว่าผมเหมือนอาแปะสื่อสารว่าอาแปะรับรู้นะอาแปะมารับเครื่องสังเวยอันนี้แหละอาแปะชอบแล้วแกก็ค่อยๆละเลียดไม่ให้รู้ไงว่าก็รับแล้วนะนู่นนี่นะแต่ถ้าเกิดสมมุติเรา ไม่ทันได้ดูเนี่ยก็คือมันก็จะติดไฟฉะนั้นเนี่ยเมื่อรับแล้วอะไรแล้วก็คือพรที่เราขอสำเร็จนะแล้วกระดาษนั้นคือเวลาเราขอพรอะไรเสร็จแล้วกระดาษนั้นก็จะเผาไฟก็เหมือนมันติดไฟให้เลยอะเราก็ไปวางปุ๊บไฟก็ติดเลยฉะนั้นเนี่ยในวัตถุมงคลในรุ่นนั้นนะรุ่นพรเหนือฟ้านั่นนะเป็นของใหม่ก็จริงนะครับแต่คนเขาสอหากันแล้วก็ พูดง่ายๆว่าอาแปะรับรู้นะครับ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยใครที่บูชาอาแปะเนี่ยผมก็จะแนะนำอย่างนี้แหละว่าให้เตรียมต้มตือคาตั้งนะข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งนะมีหนำเลียบแล้วมีมะนาวดองนะอีกสักหน่อยอย่างละถ้วยนะตั้งบูชาก็มีร้านค้าที่เป็น คนนับถือกันทางจังหวัดชุมพรร้านอยู่ข้างถนนปกติเงียบทำร้านอาหารเนี่ย ไม่มีคนเลย นะครับวันที่ทำเคสตามที่ผมบอกเนี่ยปรากฏว่านะครับแต่ผ้ายันเอารุ่นใหม่ไปนะไม่ได้รุ่นเก่า มีคนมาเข้าแถวทั้งไทยทั้งฝรั่ง หน้าบ้านออกไปประมาณ20คนเนี่ยคนมาซื้อของแบบเข้าแถวมันไม่เคยเกิดสำหรับต่างจังหวัดซึ่งก็ได้ถ่ายรูปเอาไว้ว่ามันก็แปลกดีเขาก็ถ่ายรูปมาให้เราดูว่า คนมาซื้อของอะเยอะเลยถึงขนาดเข้าแถวเลยวันนั้นเนี่ยตั้งแต่เช้าจัดของจนถึงปิดร้านเสร็จเนี่ยพอเก็บของเสร็จก็คือล้มตัวลงนอนเลยเหนื่อยอย่างที่ไม่เคยเหนื่อยมาก่อนฉะนั้นค้าขายเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องเตรียมคืออะไรไหมครับพลังกายครับพลังใจเนี่ยมันล้นอยู่แล้วแต่แรงกายเราต้องสู้นะครับแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ <laughs> นะผมเป็นลูกแม่ค้าก็จริงนะแต่แม่บอกถ้าขายของกินแม่ไม่สู้เพราะไม่ใช่อะไรมันเหนื่อยต้องทำกันตั้งแต่มืดนะเก็บเสร็จก็มืดต้องไปจ่ายตลาดอีกแม่บอกไม่ได้พักมันเหนื่อยมากของกินแม่ไม่สู้แต่ถ้าขอขายของอย่างอื่นนะแม่สู้ฉะนั้นผมก็เลย กลายเป็นลูกที่ไม่ทำของกินขายแต่ว่าน่าก็ชอบกินชอบไปร้านที่อร่อยนี่ก็หาที่ไปอยู่เรื่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยผ้ายันฟ้าประทานพรเนี่ยเหมาะกับกิจการร้านค้านะครับ ซึ่งนะครับผมต้องการพลังวิเศษ เพิ่มเติมเป็นพลังใจที่ดีฉะนั้นผ้ายันของอาแปะโรงสีเนี่ย ยากยิ่งที่จะเสาะหาปัจจุบันผืนเป็นหมื่นนะครับแล้วก็ในชนิด10การผืนเป็นแสนนะฮะถ้าใครมีหลักหมื่นเนี่ยคือพูดง่ายๆวิ่งกันนะหัวกระไดบ้านไม่แห้งแล้วกันละ นะครับผมแล้วผ้ายันชนิดนี้ ถ้าเป็นของเก่าก็ติดให้มิดชิดสูงอยู่ในอาคารให้สูงหน่อยเพราะถ้าติดหน้าอาคารนะถ้าไม่สูงพอนะหายครับ มันเป็นผ้ายันที่มีค่าแล้วเขาเล็งกันแล้วเขารู้แล้วมีวิธีการดูนะครับคือเทคนิคสมัยก่อนคือการสกรีนอย่างหนึ่งหมึกที่สกรีนอย่างหนึ่งผ้าอย่างหนึ่งมีวิธีการดูแล้วก็ในเฉพาะในชนิดที่เป็นจีวรนี่หายากนะครับอย่างผืนเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมถือในมือเนี่ยผืนเนี้ยจะสังเกตเห็นว่ามีการปิดทอง ผืนนี้เนี่ยกว่าผมจะตามได้ในหลายปีทีเดียว นะครับอันนี้เขารับกับมือมาเลยทองที่ปิดเนี่ยคือถูกหวยครั้งหนึ่งก็แปะครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ถูกหวยกี่ครั้งในทองเพียบเลยเนี่ย นะครับผืนนี้นี่กล่าวว่าเอามาบูชานี่จะได้โชคดีเพราะเจ้าของเขาเป็นคนชอบอย่างนั้นนะครับเทวดาก็เลยให้อย่างนั้นคือชอบยังไงเขาก็ให้อย่างนั้นพอถูกหวยครั้งหนึ่งก็ปิดทองครั้งหนึ่งถูกหวยครั้งหนึ่งก็ปิดทองครั้งหนึ่ง นี่ถ้าปิดจนแน่นเลยนี่แสดงว่าถูกบ่อยอันนี้แสดงว่าถูกปีหนึ่งสักประมาณก็หลายครั้งแต่ก็ไม่ถึง20ครั้งถ้าเกิดถูกปีละ20ครั้งนะสงสัยป่านนี้เต็มผ้ายันไปละเพราะแปะโรงสีท่านจะมีชีวิตอยู่ถึงช่วงประมาณ 2525 นะครับ26ท่านก็เสียนะครับฉะนั้นเนี่ยจะมีคน ไปพบอยู่หลายคนฉะนั้นรุ่นพวกผมเนี่ยทันสบายๆอยู่แล้วนะครับทันก็จะอายุประมาณสัก7ขวบเกือบ10ขวบอะก็ทันได้เห็นอาแปะแต่ว่าโดยมากแล้วไปถึงอาแปะแล้วพวกเด็กๆก็จะไปเล่นนะอาแปะก็จะให้วัตถุมงคลหรือฮูหรือคือผ้ายันเนี่ยเล็กๆนะครับมันมีเล็กด้วยนะเล็กเท่าฝ่ามือเล็กๆก็มีฮูเล็กฮูที่เป็นกระดาษมีนะครับวัตถุมงคลของอาแปะเนี่ยนะครับมีล็อกเก็ตนะครับมีล็อกเก็ตเรซินนะครับมีล็อกเก็ตรูปเหมือนมีเหรียญนะครับเหรียญ2แบบนะครับผมเหรียญก็หลังยันฟ้าประทานพรนี่แหละซึ่งเหรียญก็มีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับพอดีตัวอย่างเหรียญวันนี้ไม่ได้นำมาแต่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามงคลวัตถุที่แปะได้สร้างเอาไว้นะครับที่ทันชีวิตท่านและท่านได้มอบให้เนี่ยปัจจุบันเป็นของมีค่านะครับก็ต้องเก็บรักษาให้ดีส่วนใครมีความปรารถนาจะขอพรนะครับก็ให้ทำอย่างที่บอกครับ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีมงคลวัตถุอะไรเลยก็กลางแจ้งนะครับธูป5ดอกปักนะครับผมจุดแล้วปักอธิษฐานถึงอาแปะก็ตั้งน้ำชาส้ม5ลูกนะครับผมแล้วก็กระดาษขอพรเมื่อขอพรเสร็จแล้ว ส้มเนี่ยวางบนกระดาษขอพรเมื่อขอพรเสร็จแล้วก็เอากระดาษนั้นเนี่ย ไปเผาถ้าใครเป็นลูกจีนจะรู้ธรรมเนียมนี้ก็คือขอพรต่อฟ้าเนี่ยก็บอกกล่าวต่ออาแปะโรงสีให้ช่วยนะครับ แล้วก็ใช้คำภาวนาที่อาแปะให้ไว้ได้เลยคือคำท่องว่าเทียนกัวสือฮก โง่ลี่เนี่ย นะครับท่องได้เลยนะครับผมเทียนกัวสือฮกโฮลี่หรือโง่ลี่ก็ได้นะครับผมเหมือนกันออกเสียงคล้ายๆกันแต่อย่าออกเสียงเป็นโง่ลี่นะครับเพราะว่าคำว่า โง่ลี้แปลว่า5ลี้เนี่ยมันไม่รู้จะไปทำไมที่5ลี้โง่ลี่ที่แปลว่าประโยชน์5อย่าง นะครับอันนี้ก็คือผมได้รับความรู้จากนะครับ อาแปะรุ่นเก่าเลยซึ่งแกบอกว่าเนี่ยมันต้องเป็นคำนี้เพราะเนื่องจากว่าไอ้ตัวความหมายจริงๆเนี่ยของคำภาวนามันถ้าท่องผิดความหมายมันเปลี่ยนถ้าออกเสียงผิดเนี่ยมันเปลี่ยนซึ่งตรงนั้นเราก็เข้าใจนะครับผมและในส่วนหนึ่งความหมายในพยัญชนะก็ล้ำลึกพิสดารนะครับนั่นหมายความว่าสมดุล5ธาตุมันสมดุลนะครับทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ก็สาดส่องโลกแล้วก็เครื่องหมายถูกคือหมายถึงว่าเปิดทั้ง3โลกให้สัมพันธ์กันนะครับคือผมมองนะครับในเรื่องของพลังของพยัญชนะเนี่ย เป็นพยัญชนะซึ่งปรับนะครับฮวงจุ้ยนะครับของสถานที่เหล่านั้นเนี่ยให้มันเกิดความสมดุล นะครับและนะครับผมอยู่ดีมีสุขผู้คนอยู่ก็มีความสุขนะครับมนุษย์วิญญาณนะครับสวรรค์อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับก็คือไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็คือสมดุลซึ่งกันและกันทั้ง3โลกทีนี้คนทำดีสวรรค์ก็มีตาฟ้ามีตาก็ประทานพรขออะไรก็สำเร็จทุกอย่างฉะนั้นฟ้าประทานพรพยัญฟ้าประทานพรที่เรียกกันอยู่เนี่ยถือว่าเคล็ดของพยัญเนี่ยค่อนข้างสูงเป็นเคล็ดที่เราขอพลังจากฟ้านะครับแต่มนุษย์ก็ต้องทำความดีนะครับแต่ในส่วนของพยัญเนี่ย สำหรับ10กาเนี่ยคือสำหรับคนที่ต้องการพลังวิเศษมากกว่าปกติ เลข10เนี่ยเป็นพลังของฟ้าซึ่งปกติเลข10เนี่ยในเคสของไทยไม่ค่อยจะใช้เลขส่วนไทยก็จะใช้3 5 7 9เป็นเลขคี่นะครับ แต่ของอาแปะเนี่ยมี10ด้วย10นี่คือพลังฟ้าแต่ความเป็นจริง10ทิศของไทยใช้เหมือนกัน10ทิศจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ทิศตะวันออกตะวันตกเหนือใต้นะครับแล้วก็มีทิศเฉียงทั้ง8แล้วก็มีทิศเบื้องบนและทิศเบื้องล่างเมื่อ8ทิศรวมกับ2ก็เป็น10ฉะนั้นเนี่ยจริงๆความหมายอ่ะมันก็สื่อสารกันได้อย่างนี้นะครับคือทั้ง10ทิศเนี่ย แต่อย่างเวลาผมบูชาครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณครูบาอาจารย์ทั้ง10ทิศ10ทิศก็หมายถึงเบื้องบนนะครับก็คือบนฟ้าและเบื้องล่างก็คือใต้แผ่นพระธรณีไปจรดบาดาลเนี่ยก็มีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณที่เรานับถืออยู่ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเลข10เนี่ยของพยัญ10กาเนี่ย10กาหรือ10ตราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เราเข้าใจง่าย ถ้าอธิบายโดยทิศทั้งหมด นะครับคือทั้ง10ทิศมาช่วยเราเนี่ยก็โหถ้าคนทั้ง10ทิศมาช่วยเราเรายังไม่รอดนี่ก็ อยู่ยากละมนุษย์โลกเลย <laughs> นะจะค้าขายจะทำการสิ่งใดเนี่ยนะครับถ้าคนทั้ง10ทิศเนี่ย มาช่วยเราเนี่ยผมว่าอยู่ได้แล้วแหละนะครับแต่ปกติผ้ายันกาใหญ่อันเดียวก็เอาอยู่ครับถ้าหาได้สักอันนึงก็ถือว่าเป็น โชคดีใครได้พบผ้ายันชนิดนี้เนี่ยเหมือนอย่างที่ได้ดูในรายการเนี่ยก็ถือว่าโชคดีละโอกาสที่จะได้เห็นนะครับผ้ายันกาใหญ่ทีเดียว 2-3 ผืนนะครับผ้ายัน10กานะครับผม แทบไม่มีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่ช่วง ได้อยู่บ้านมันมีผ้ายันชนิด10 กาเนี่ยมาถึงผม5ผืนถึงเป็นประวัติการไม่เคยมีมามากขนาดนี้ปกติ2ผืนอยู่พร้อมกันก็แปลกประหลาดละ ก็เลยนึก คึ้มอกคึ้มใจเอามาเล่าให้ทุกท่านฟังดีกว่าว่าผ้ายันฟ้าประทานพรนะครับของอาแปะโรงสีโงกิมโคยนะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับใครที่เปิดร้านค้าเอาแปะไว้หน้าร้านหรือแปะไว้ในที่มองเห็นแต่ต้องสูงนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่2ก็คือการบูชานะครับผมก็ธูปนะครับไม่ต้องจุดนะครับพวงมาลัยพลาสติกนะครับก็คล้องที่หน้าผ้ายันนะครับแล้วธูปก็ปักหักข้างล่างเนี้ยผมเข้าใจครับว่าเคล็ดที่หักคือหมายถึงว่า1ให้มันพอดีกับธูปให้มันพอดีกับช่องธูป2เคล็ดก็คือหักเหมือนตะขอเวลาเราขอไงผ้ายันอันนี้ห้ามบน ขอเลยนะครับทำความปรารถนาอะไรปรารถนาสำเร็จแล้วนะครับผมก็สำเร็จไม่ต้องมาตอบแทนอะไรแต่อันนี้กรณีมีปิดทองนี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์ว่าเขาถูกหวยครั้งหนึ่งปิดทองครั้งหนึ่ง เนี่ยนะทองก็เต็มไปหมดนะครับตอนนี้เนี่ยในรายการพระเครื่องเนี่ยด้วยความที่ผมเนี่ยเล่าเรื่อง ปากน้ำภาษีวัดปากน้ำภาษีเจริญเนาะแล้วก็เล่าเรื่องฟ้าประทานพรเนี่ยเขาจะแซวกันว่าไม่ใช่อาจารย์เอกมหามงคลแล้วเป็นอาจารย์เอกนะปากน้ำภาษีเจริญฟ้าประทานพรโอ้โหนะครับชื่อยาวอาจารย์เอกฟ้าประทานพรปากน้ำภาษีเจริญนะ นะยาวเข้าไปอีก <laughs> นะครับก็เล่าเรื่องราวสำหรับเครื่องรางแล้วก็มงคลวัตถุที่ใช้แล้วเฮง ใช้แล้วดีนะครับผมก็มีผ้ายันเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่นิยมเนี่ยออกหลายรายการเลยครับผ้ายันเนี่ยมีคนพูดถึงหลายที่แต่ไม่เคยมีใครเอาผ้ายันออกมาโชว์กันชนิดที่แบบว่า ครบชนิดแบบเนี้ย นี่ขาดเฉพาะชนิดเล็กผืนเล็กเล็กๆที่ติดตัวเท่านั้นเองแล้วก็แบบกระดาษซึ่งแบบกระดาษเป็นยุคแรกหาดูไม่ได้ละ แต่ว่าผ้ายันชนิด10 กาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็น นะครับอยากเห็นอยากดูนะครับแต่ก็ไม่มีให้ดู เพราะไม่ใช่หาง่ายนะครับเฉพาะแท้ๆกาใหญ่อันเดียวนี่ก็หายาก ผ้ายันเนี่ยถ้าระยะเวลาสร้างน่าจะสร้างอยู่ 2526 ปัจจุบันนี้ก็40 ปีล่วงไปแล้ว นะครับ40 ปีล่วงไปแล้วสำหรับผ้ายันเนี่ยก็จะมีหมึกอ๋อลืมอธิบายเรื่องหมึกหมึกจะเป็นสีเขียวอะนะครับสีเขียวถ้าเคสตามเคสคุณแม่บุญเรือนสีเขียวว่าเหนียวซับแต่คนจีนเวลาฮูหรือผ้ายันที่ประทับด้วยหมึกสีเขียวเขาบอกว่าแรงทรงพลัง นะครับหมึกของหมึกในฮูจะมี2อย่างมีสีแดงกับสีเขียวเท่าที่เห็น นะครับแต่พอสีเขียวเนี่ยจะเป็น ผ้ายันที่ดีนะครับทางความเจริญก้าวหน้านะครับใครมีไว้ในบ้านในเรือนเนี่ยถือว่า สร้างความเจริญให้กับสถานที่เหล่านั้นนะครับผ้ายันฟ้าประทานพรนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับผม เสาะหานะครับและพูดถึงไปอีกนานแสนนาน นะฮะตอนนี้เนี่ยก็คือ หลายๆคนที่นับถือแปะโรงสีเนี่ย ก็ อดไม่ได้ที่จะเสาะหาสืบถามว่าผ้ายันชนิดนี้ใครมีอยู่บ้างคนรุ่นเก่าๆใครไปทันบ้างนะครับตอนนี้ผมก็ใช้วิธีเดียวเลยสืบเสาะจากใครที่ไปทันก็จะมีผ้ายันแท้ๆให้เราดูเรื่องผ้ายันฟ้าประทานพรในวันนี้ก็นะครับฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะครับทำดีนะครับผมสวรรค์ย่อมมีตามองเห็นเราฟ้าประทานพรขอบคุณครับ